สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณฐาพรสุวนันท์เกษตรอำเภอทุ่งสงค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาเยี่ยมหมู่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลที่วังค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรชาววังนะคะ มีผลิตภัณฑ์ปลาดุกร้า น้ำพริกจากปลาดุกร้านะคะ กล้วยฉาบ แล้วก็ข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็มีวิสาหกิจอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือวิสาหกิจชุมชนบ้านบนควนค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมของพ่อบ้านค่ะ ในการลดรายจ่ายนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันค่ะ
บ้านบนควน หมู่ที่ 10 ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่ทั้งหมด 3,650 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 3,500 ไร่ จำนวนครัวเรือน 436 ครัวเรือน ครัวเรือนภาคเกษตร 257 ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และไม้ผล คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ชี้แจงการจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ร่วมกับหน่วยงานบูรณาการที่เกี่ยวข้อง และทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยคณะทำงานระดับอำเภอ เพื่อประเมินสถานการณ์ศักยภาพของหมู่บ้าน สภาพปัญหาและความต้องการของหมู่บ้าน เพื่อนำมาจัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมการบูรณาการการพัฒนาหมู่บ้านในแต่ละด้าน เพื่อให้แผนพัฒนาหมู่บ้านสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของหมู่บ้าน โครงการและกิจกรรมด้านการเกษตรภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน 1. โครงการพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบครบวงจร 2. โครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง 3. โครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่
นิรมนแพรกเมืองค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะคะ ของบ้านบนควนหมู่ที่ 10 ตำบลที่วังอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ก็จะแปรรูป ผลไม้นะคะตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มเลี้ยงปลาค่ะ เราจะมีกลุ่มเลี้ยงปลาดุกนะคะ แล้วก็แปรรูปปลาดุกหลายๆผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็เรียกว่ารู้จักกันแพร่หลายก็จะเป็นปลาดุกตราสูตรอบน้ำผึ้งค่ะที่นี่ จะได้รับความนิยมมากนะคะ เนื่องจากเป็นปลาดุก สูตรที่เราคิดค้นพัฒนาขึ้นมาค่ะ ผสมกับน้ำผึ้งป่านะคะที่มีอยู่ในพื้นที่ ค่ะนอกเหนือจากนี้ก็จะมี นำไปทำเป็นข้าวเกรียบปลาดุกนะคะข้าวเกรียบ ผักผลไม้นะคะ
นอกจากนี้หมู่บ้านยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มบ้านบนควน โดยมีนายประเมศ สุขสวัสดิ์เป็นประธานกลุ่ม และมีสมาชิกจำนวน 25 ราย ดำเนินกิจกรรมผลิตปุ๋ยชีวภาพใช้ในแปลงของสมาชิก เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตและจำหน่ายให้กับเกษตรกรในหมู่บ้าน ช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เฟซบุ๊ก ของดีที่วัง ตำบลที่วัง และหมายเลขโทรศัพท์ 082-285-7042